เพราะพระองค์จะทรงบัญชาเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องของท่านให้ระแวดระวังท่านในทุกๆทางของท่านเห็นไหมพระเจ้าสั่งให้ใครดูแลคะให้ทูตสวรรค์ดูแลเราต่อมาค่ะ เขาทั้งหลายจะเอามือประคองชูท่านไว้เกรงว่าเท้าของท่านจะกระแทกหิน ท่านจะเหยียบสิงห์และงูเห่า ท่านจะย่ำสิงห์หนุ่มและงูคืออะไรคะไสยศาสตร์ทั้งหลายหรืออะไรที่มันเข้ามามันจะอยู่ใต้เท้าเราเพราะว่าพระเจ้าได้ปราบทุกสิ่งไว้ใต้พระบาทของพระเยซูคริสต์เราคือร่างกายของพระองค์ดังนั้นทุกอย่างก็อยู่ใต้เท้าเราต่อมาค่ะ พระเจ้าตรัสว่าเพราะเขารักเราเพราะสิริพรรักพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยสิริพรให้พ้นภัย พระเจ้าจะพิทักษ์รักษาสิริพรไว้เพราะสิริพรรู้จักนามของพระเจ้าของพระยาเวห์เอเมนค่ะ จบไหมนะ เรา แล้วเขาจะร้องทูลเราและเราจะตอบเขาเราร้องทูลพระเจ้าได้ไหมคะ ในเวลายามยากลำบากพระองค์จะอยู่ด้วยพระองค์ไม่ได้สัญญาว่าชีวิตของเราจะโรยด้วยกลีบกุหลาบแต่พระองค์สัญญาว่าเราจะพ้นจากภัยพิบัติและพ้นจากสิ่งที่จะมาทำอันตรายเราเราจะช่วยกู้เขาและให้เกียรติเขา เอเมน เราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาวอ้าว หลายคนก็คิดว่าอยากฆ่าตัวตายพระเจ้าบอกถ้าเขาฆ่าตัวตายเขาตัดสินใจอายุแค่นั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่สัญญาของพระเจ้าคือเราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตที่ยืนยาวและให้เขาเห็นการช่วยกู้ของเราพระเจ้าของเจ้า เอเมนไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าคนบังเอิญเป็นโควิดหายได้ไหมหายได้นะคะ ชีวิตเราเนี่ยมันมีโอกาสนะคะแต่เราต้องพูดเพื่อปกป้องเราแต่มันแน่นอนที่สุดชีวิตของเราบางทีมันอ่อนแอมันก็อาจจะ เผลอพลั้งพลาดพลั้งตรงไหนก็ไม่รู้เป็นแต่ถ้าเป็นพระเจ้าก็สัญญาว่ามันไม่ตายหรอกเพราะอะไรเพราะพระองค์จะให้เรามีชีวิตยืนยาวพระเจ้าลูก70นะแต่ว่าลูกอยากอยู่ถึง80อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็ให้เราตามที่เราปรารถนาจนกว่าเราจะอิ่มใจเอเมนไหมคะ